สวัสดีค่ะ ช่องครัวลู่เพลิน คุณแม่สุภาพมาแล้วมาแล้วมาแล้ว หลังจากห่างหายไปนานแสนนานนะคะทุกคน อันนี้มาเจอกับคุณแม่ คุณนายแม่ คุณแม่ สวัสดีค่ะ เจ้าของช่องอ่ะ สวัสดีท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
โอ้ยหมอลำเก่า
กินข้าว บัดนี้สิกินข้าวอันให้เพื่อนสาวออม
คุณแม่กิน กินข้าวกับอะไรอ๋ออ่อมไก่
ออมไก่พะนะออมไก่ใส่ผักหลายๆซิมมันก็เนื้อแซ่บบ่
โอ้ยกินให้แซ่บๆเด้อนะ
อืมแซ่บคือเก่าอยู่
อืม
อร่อยมาก
มันหอมเด้
ใส่ผักสำปะปีได้พี่น้อง
เนาะอืมนั่นน่ะ
บอกว่าใส่ผัก
ใส่ผักรวมมิตรใช่ไหมแม่
ใส่ผักรวมมิตรเยอะๆเลย
อืม
มีผักปังมีผักอีเลิศมีผักบักแข้งบัก
อ๋อ เบิ่ง เบิ่งคุณนายแล้วตัดแว่นเมื่อวานเนี่ยโอ
อ่าบักเขือ อื้ม โพดแล้วโพดแล้ว
โพดแล้ว แว่นต้องสามสี่พันเบ้ยพูดน่ะ
ใครก็บ่ใส่อยู่
เนาะ
แต่อันนี้มันสิแก้กันแสงได้นะกันแสงแดด
อื ม
เวลาออกแดดออกหยังเราก็กัน
สวยสวยแว่นแม่สวยอยู่
เออ เพราะว่าแต่เก่าก็ตัดขาหน่อยๆมันเลยเป็นจั่งใดบุเป็นบ่แล้ว
อืม อืม
บ่มักอะนะ เราก็บ่ทน
อืม
ที่อำนาจใส่น่ะ มาพี่น้องมา อืม
อร่อย
มื้อนี้บ่มีแจ่ว
ไม่มีแก้ว จะกินไหม
เพราะว่าออม
จะกินไหมแก้ว
ออมแล้วพอแล้ว
อ๋อ ก็ได้อยู่
กินพ่อ
แม่เอาน้ำเย็นหรือน้ำไม่เย็น
นี่เดี๋ยวนี่แล้ว
เอามาแล้วใช่ไหมโอ้น้ำโอ้น้ำแม่นี่
น้ำแร่
น้ำแร่น้ำแร่กินน้ำแร่
กินน้ำแร่นะตอนนี้นะ ไม่ได้กินน้ำธรรมดา แซ่บอยู่
แซ
ออม่แล้ว
บ อ่อมไก่ได้ไหม
อืมเอาไก่บ้าน
อ่อมไก่บ้าน
ส่วนมากไก่บ้านจะบ่มีสาร ใครกินก็ต้องกินไก่บ้าน หากไก่ธรรมดามันมีสาร
ดีขึ้นแล้ว <coughs> คุณแม่เริ่มดีขึ้น
อืม ดีขึ้นประมาณหนึ่ง
ประมาณหนึ่งเนาะ
ว่าหน้าวันที่สิบสองสิบสามก็จะไปอีกแล้ว
ไป
หมอนัดอาทิตย์ละครั้ง
หมอนัดอาทิตย์ละครั้งเนาะ
อืม
วันที่ประมาณสิบสองสิบสามเนาะแม่เนาะ
ใช่
อืม
เพิ่นก็บอกว่า รักษาตามขั้นตอน
อืม
ตามขั้นตอน หามันเจ้าจะปั่นมันก็บ่ใช่แหละเนาะ
ใช่ เขาก็เขาไปเขาก็ โอ้ยโทษนะ ฮัลโหล แม่ถามหาถาดถาดน่ะ ได้เอาไปไหมวันไปตำส้มตำที่วัด ใช่ไหม โอเค จ้า โอเค จ้า อืม
อีปุยไปแล้วจ้ะ
จ้าจ้า โอเคโอเคเพราะว่าที่นี่หากันหมดแล้วมันไม่มีโอเคนะ ถาด ถาดสแตนเลส จ้า
ถาด ถาดรุ่นพอดีสแตนเลส
จ้าจ้าโอเคโอเค
ซื้อเสละสามใบสี่ใบก็ว่ายัง
อืม
แซ่บอยู่พี่น้องมาเด้อ
แซ่บ นั่นนะโอ้ย ก็กินหมดถ้วยนี้ก็โอ้ยสุดยอดเลยเนี่ย
กินเมื่อถ้วยนี่ติ
ไม่ถ้วยเล็กเนี่ย
อืม
โอ้ยแค่ <coughs> แค่ถ้วยเล็กกินหมดนั้นแม่ก็มีแหงเง่าแล้ว
อืม
อืม
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลีมันหอม
อืม
หอมข้าวคั่ว
ให้นางใส่ข้าวเบื่อ
อืม
สูตรสูตรเหมือนกับเราแกงแกงผักขี้เหล็กเมื่อวานนี้
ใช่ อืม
ผักขี้เหล็กเมื่อคืนนี้ก็อร่อยนะ
อร่อย
อืม ส่งไปเลยพี่น้องคือจังหลวงพ่อบิณฑบาตนะพระธุดงค์
อ่า
<laughs>
กินรวมเลย
อืม แซ่บคือเก่า นางเฮ็ดสูตรของแม่สุภาพเนี่ยกับข้าว เฮ็ดหยังคือกันต้องให้ให้แกเฮ็ด สูตรเฮา นางก็เลย ได้สูตรนี้ อันนี้สูตรเฮานี่มันแซ่บเด้ เป็นอ้วนรั่วมันนัวด้วย
เป็นนัวนัวใช่ไหม
อืม
แซ่บ
พอดี ใส่เครื่องเยอะ ตำเครื่อง เหมือนเธอเคยเฮ็ด
อืม
ถ้าบางคนเขาเขาไม่ตำเนี่ย เขาจะหั่นตะไคร้หั่นพริกใส่เฉยๆมันก็ไม่อร่อยเนี่ย
อืมมันไม่เข้ากัน
ใช่
มันต้องตำ
เราต้องตำทุกอย่างเลยแล้วเวลาเราทำเห็นไหมมันหอมหวยหวน
อืม
อร่อยอ่ะ เขาหั่นใส่มันก็อร่อยอยู่อร่อยแบบไม่ลึก ผลไม้หมดแล้ว น้ำพันลุงเอง
มีเขาซื้อมะม่วง มาให้แม่อยู่
บอก
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวโทรให้เอามะม่วงมา
มะม่วงมันเหรอ
ใช่ เดี๋ยวแล้วโทรโทรใหม่ ถ้าจะมา เอามะม่วงมาแม่กินข้าวอยู่ มันพันลงเลย โอ้ย
ปุ้ยกลับบ้านแล้วบ่
ไปแล้ว ไปตั้งแต่ กลางคืนเลยลำพันว่า
เอา
อืม
อันนั้นว่าสิมานอนนำแม่
อืม
ไปอาลานเลย
อืม
โอ้ย
เจ๊ เจ๊อยู่บ้านยังอยู่บ้านไหม อยู่บ้านไหม แม่แม่กำลังกินข้าวอยากกินไอ้ผลไม้ไม่มีสักอันนะ มีผลไม้อะไรให้แม่ อ่าแล้วใครอยู่อ่ะจะไปเอา โอเคโอเคโอเคแม่กำลังกินข้าวอยู่
เข้าไปไหน
ส่งลูกไง
อ๋อ ไม่อยากไปโรงเรียน
ใช่ มะม่วงอยู่ที่บ้านให้ให้ไปเอาที่บ้านวะ เดี๋ยวป้าแป๊บนึงเดี๋ยว เอารถแม่แตนไป
อืมเดี๋ยวให้เสร็จก่อน
เดี๋ยวคุณแม่ก็หายแล้ว เดี๋ยวก็จะได้ไปถ่ายหนังคายอ้อแล้วชโย เออเก่งมากเลยโอ้ย
กินข้าวเยอะๆ
กินข้าวเยอะๆแม่ นั่นสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้า หลังจากที่เราไม่ได้ถ่ายคลิปให้คุณแม่มาเป็นเดือนแล้ว อ่าสำหรับ เอฟ ซี คุณแม่นะคะ เอฟ ซี ของ อุ้งอิงอุ้งอิงอุ้งอิงช่วยกดไลค์กดแชร์ให้คุณแม่สุภาพด้วยนะคะ อ่าแม่ลาคลิป
คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ บ่ได้ถ่ายด่วนเนาะพี่น้องคลิปยาว
ใช่อืม
เฮ็ดแต่โพสต์ เบิ่งแล้วก็ให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อช่องครัวลั่าเพลินโพดโพบักโมบักแตงจวดจาดฟาดบึ้มพะนะ
พันนะเอามาเราเถาะเอามาเราเถาะ
เอามาโลดเถาะเอามาโลดเถาะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้ยกับข้าววันนี้กินเยอะวันนี้กินข้าวเยอะด้วยโอ้ย